สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพาฟ้าใสไปแข่งว่ายน้ำค่ะ ใช่ไหม
ค่ะ
แข่งว่ายน้ำที่ไหน
ที่ใกล้ๆนาโปลีค่ะ
เอาให้ชนะนะคะ
อุ้ยเอาให้รอดก่อน
ทำเวลา <laughs> ทำเวลาให้ได้
เอาให้รอด
โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำที่นี่กันนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นยิมใหญ่มากค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแต่สระว่ายน้ำนะคะ มันมียิมแล้วก็มี อะไรอะเรียนเต้นเรียนอะไรเยอะแยะไปหมด ด้านหน้าก็กว้างค่ะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่กว้างมาก โรงจอดรถก็เยอะอยู่ อันนี้เป็นเด็กๆที่รอนะคะ นี่ยังมาไม่หมดค่ะ ตรงนี้เป็นภายในนะคะ เป็นสระว่ายน้ำลู่ละ25 เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ นี่เป็นตู้โชว์ถ้วยต่างๆค่ะ แล้วก็น่าจะมีอุปกรณ์ว่ายน้ำขายด้วย เป็นกระเป๋ายี่ห้อของสถานที่นะคะ ที่นี่ดีอย่างนะคะ มีบาร์ให้ผู้ปกครองด้วยเนาะ ใครง่วงก็สามารถซื้อกาแฟทานได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันอ๋อมาแล้วนี่ไงคะ เสื้อสีน้ำเงินค่ะ แขนยาวลูกสาว ตอนนี้ก็นักกีฬาต่างๆก็จะเริ่มเปลี่ยนชุด แล้วก็เข้าไปรวมตัวในกลุ่มของตัวเองนะคะ ผู้ปกครองก็จะนั่งอยู่ข้างบนนอกกระจกค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาจะกั้นกระจกไว้นะคะ ไม่ให้ลงไป ส่วนใครที่มองไม่เห็นที่นั่งไม่พอมองไม่เห็นก็จะมีมอนิเตอร์ให้ดูนะคะ สามารถดูได้ที่มอนิเตอร์ค่ะ หลังจากนี้นักกีฬาทั้งหมดเขาก็จะเริ่มมาวอร์มกันค่ะ ลงสระว่ายน้ำวอร์มร่างกายกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเริ่มแข่งจริงค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะถ่ายแค่ของลูกสาวเรานะคะ คลิปอื่นๆเราจะไม่ได้ถ่ายนะคะ จะถ่ายแค่ช่วงลูกสาวแข่งแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ มาแล้วค่ะรอบแรกนะคะ เป็นแข่ง stelle นะคะ1 stelle 100 เมตรนะคะ เขาจะเอาเด็ก ทุกคนนะคะที่แข่งท่านี้มาแข่งให้หมดก่อน แล้วก็จับเวลาไว้แต่ละคน แล้วก็จะไปแยกรุ่น แยกอายุ แล้วก็แจ้งลำดับที่ภายหลังนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะรอแข่งค่ะ อันนี้เป็นท่า stelle 100 เมตรนะคะ จะว่ายไปกลับ2รอบพอดีค่ะ เพราะว่าลู่จะยาวแค่ 25 เมตรนะคะ กรรมการเป่าเตรียมค่ะ ลู่ที่1ค่ะ ลูกสาวอยู่ลู่ที่1นะคะ สเตนเลส100 เมตรค่ะ เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เขาชอบนะคะ ก็ให้เขา แข่งของเขาไปค่ะ จะได้ที่เท่าไหร่ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่ให้เขาพัฒนาตนเอง แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เขาอยากทำโอเคค่ะ ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ถ่ายรุ่นอื่นๆ ท่าอื่นๆ ให้เพื่อนๆดูเลย จะถ่ายแค่ คลิปของลูกสาวตัวเองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากลัวมันจะติดลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ เป็นภาพของคนอื่นค่ะ ก็จะถ่ายแค่ลูกสาวตัวเอง ส่วนคลิปอื่นๆนั้นก็จะเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาจะแข่งเสร็จก็จะพักแล้วคนรุ่นใหม่ก็จะมารอแข่งต่อ สุดท้ายก็จะไปคัดเวลาแยกรุ่น แล้วก็แจ้งลำดับอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอไปดูอีกทีนึงค่ะ ภาพก็จะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ถ่ายผ่านกระจกค่ะเพื่อนๆ เขากั้นกระจกไว้แล้วกระจกมันก็ไม่ได้ใสสะอาดนะคะ มันมี จุดน้ำอยู่ด้วยค่ะ ก็เลยภาพก็เลยออกมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ จบรอบนี้ก็จะไปพักนะคะ พักประมาณสัก รอให้คนอื่นๆแข่งให้หมดก่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายเสร็จแล้วก็จะเริ่มแข่งท่าต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้จะเริ่มแข่งท่าต่อไปแล้วค่ะ มาเตรียมตัวรอนะคะ มียิ้มให้แม่ด้วย แสดงว่ายังไหวนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวนะคะ ที่จะแข่ง ท่าต่อไปค่ะ รอบสองนี้จะแข่ง ท่า อินดอสนะคะ อินดอสแค่ 50 เมตรค่ะ รอบเดียวค่ะเพื่อนๆ ไปกลับนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ กรรมการปล่อยแล้วค่ะ ตอนนี้เป็น อินดอสนะคะ อินดอส50 เมตรค่ะเพื่อนๆ ไปกลับ 1 รอบนะคะ แต่ละท่า ก็จะมีผู้หญิงผู้ชายไม่ต่ำกว่า 30 คนนะคะ 30-40 เลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ เช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอจนจบ และก็เพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ที่พลาดไม่ได้ก็คือเพื่อนๆที่ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่นี่ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อเสร็จแล้วก็ไปต่อไปเที่ยวต่อนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาภาพพระจันทร์สวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ รวมทั้งไฟคริสต์มาสนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ